อะไร
แม่กำลังจะแซว ถักเด็ดล็อกไปด้วย เอาสวัสดีครับโอ้โหย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนพี่ยุ้ย
ทำไมฮะ พี่เนี่ยนะครับ
พี่ยุ้ย
พี่ยุ้ยใช่ไหมฮะอ๋อครับ
พี่ยุ้ยเนี่ยนะอยู่กับแฟนคลับน้องนันมาตั้งแต่ตี 5
โอ้โหตีห้าเหรอครับ
ยังไม่ตื่นไม่ตอนนี้ยังไม่ตื่น แฟนคลับเราน่ารักมากวันนี้
ครับผม
มาจากแบบทั่วประเทศเลยแม่เขาบอกว่าไม่ว่าจะไกลแค่ไหนโคราชก็แค่ปากซอย
ใช่ครับ
ใช่ไหมแม่จริงไหม จริงเป็นยังไงคะน้องน่ารักไหมคะ ร้องเพราะไหมคะเอาขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกหนึ่งรอบเลย กรี๊ดมาเลยแม่กรี๊ดมาเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดเยี่ยมมากตามที่เราเตรียมกันไว้เป๊ะ โอ้โหวันนี้ดีใจไหมคะที่เราได้มาโคราช
โอ้ดีใจมากจริงๆก็มาบ่อยนะครับแต่ว่าไม่เคยเข้ามาในเทอร์มินอลนะครับที่เนี่ย
ครับ นี่คือได้มีโอกาสมาจัดมินิคอนเสิร์ตในนามซาบีน่าด้วย
ครั้งแรกเลย ใช่ ครับผม ใช่ขอบคุณมาก
เอาแบบนี้แฟนคลับเราเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวพี่ยุ้ยนะให้น้องนันถ่ายรูปเซลฟี่
โอเคได้ครับ
กับแฟนคลับก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้
เราจะได้เก็บภาพความประทับใจนะคะเอาโอเคเดี๋ยวมุมไหนดีคะนี่เรามีตากล้องกิติมศักดิ์ด้วยนะคะท่านนี้เป็นคนที่เขาจะคอยหาเลนส์สวยๆนะคะมุมสวยๆให้
โอเค ครับ มุมนี้นะฮะ ยิ้มสวยๆนะครับครับ
<laughs> น้องบอกว่าขอสวยๆนะ
ยิ้มสวยๆนะครับมา
แม่จ๋า ถ้าด้านหลังกลัวจะมองไม่เห็นรบกวนลุกขึ้นยืนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราส่งนี้ส่งแล้วแบบนี้แม่ส่งแล้วแบบนี้ ใช่แม่ส่งแล้วไปนะโอเคนะพร้อมนะแม่นะยิ้มเยอะๆนะยิ้มเยอะๆพร้อมแล้ว1 2 3ซาบีน่าเย่ เอาซาบีน่าเย่ เอาซาบีน่า เย่ ชอบความแม่ๆตรงที่ไม่ได้ยินเอ้าแม่ซาบีน่าเย่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โหชอบความที่แม่ๆนะเขาไม่ได้อย่างเดียวนะ
ครับ เขายังไงเอาเขายกใช่ไหมฮะ
ยกนี้ เหมือนมุมแมลงเหมือนถ่ายวิดีโอนะ
แรง ตรงนี้แรงเหลือเยอะครับผมต้องแบบออกกำลังกายเยอะ
ใช่ไหม
นะฮะ
เดี๋ยววันนี้ความสนุกจะเต็มแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวยุ้ยขออนุญาตนะคะลงมาตรงนี้นิดนึงเพราะว่าในลำดับถัดไปนะคะ
ครับ ผมต้องลงได้ไหมฮะ
ไม่ต้องครับน้องนันอยู่ตรงนั้นเลยครับน้องนันจะต้องหล่อที่สุดนะคะบนเวทีตรงนี้
อ่าโอเค โอเคครับ
ยืนหล่อๆให้พี่ก่อนนะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตค่ะเรียนเชิญท่านผู้บริหารถ่ายภาพร่วมกับทางน้องนันนะคะในโอกาสนี้ดิฉันต้องขอเรียนเชิญค่ะท่านผู้บริหารจากทางศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 นะคะ 21 โคราชที่นี่ขอเรียนเชิญคุณปากภัยศรีพลศักดิ์ผู้จัดการร้านเคลลี่ เรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารค่ะจากทางศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชเรียนเชิญนะคะ นี่คือท่านผู้บริหารท่านแรกของเราค่ะและผู้บริหารอีกหนึ่งท่านเป็นท่านผู้บริหารค่ะจากทางบริษัทซาบีน่าฟาอีสจำกัดค่ะขอเรียนเชิญคุณชวันพัฒน์วีชัยวัฒน์ Sales Area เรียนเชิญค่ะ นี่คือท่านผู้บริหารนะคะ จากทางศูนย์การค้า แล้วก็ท่านผู้บริหารค่ะ จากทางบริษัทซาบีน่าฟาอีสจำกัดค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะคะท่านผู้บริหารถ่ายภาพร่วมกับทางศิลปินโอเคค่ะ อันนี้หนึ่งช็อตนะคะเป็นช็อตที่น่าประทับใจมากๆเลย ยิ้มเยอะๆนะคะ แม่แม่จ๋าปรบมือหน่อยเร็วค่ะแม่ ปรบมือให้ท่านผู้บริหารนะคะ ในเรื่องของความเอาใจเราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะแม่ขานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญคุณชวันพัฒน์อยู่ต่อก่อนที่ด้านบนเวทีนะคะ เพราะว่าลำดับถัดไปค่ะ เราจะมีทางทีมของทีมงานฝ่ายขายซาบิน่าด้วย ขอขอบคุณท่านผู้บริหารด้วยนะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ได้ภาพสวยไหมคะเอาอีกหนึ่งกล้องนะคะ อีกหนึ่งกล้อง มองกล้องนะคะ ภาพสวยครบนะคะ ขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะ แต่ว่าขอเรียนเชิญคุณชวันพัฒน์อยู่ต่อก่อนด้านบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญทีมงานขายซาบีน่า ทีมงานฝ่ายขายซาบีน่า PC ซาบีน่าจ้าเชิญจ้า มาเลยจ้านำขบวนโดยน้องสุดหล่อของเรานะคะ <laughs> ทีมงานฝ่ายขายซาบีน่ามาบนเวที เนี่ยขนาดทีมงานฝ่ายขายของเรายังเป็นแฟนคลับน้องนันเลยนะ ดูแต่ละคนนะคะหูย ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ <laughs> มองกล้องยิ้มเยอะๆนะจ๊ะ พี่ๆทีมงานขายซาบีน่าของเราเนี่ย เราดูแลลูกค้ากันมาอย่างต่อเนื่อง บริการในการวัดไซส์ให้ลูกค้าด้วย ถ้าใครไม่รู้ว่าเราอยากที่จะใส่นะคะ ไซส์ไหนแบบไหนยังไงให้พี่ๆเขาช่วยในการเลือกได้เลยนะ เขาเนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญมากๆนะคะขอเสียงปรบมือค่ะ ให้กับท่านผู้บริหารจากทางบริษัทซาบีน่าฟาอีสจำกัดรวมถึง PC ของเราด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ เดี๋ยวต่อมาตามที่เรามีนัดกันไว้นะคะ ว่าเราจะมี 5 คนค่ะ ที่มียอดซื้อสูงสุดจะได้ขึ้นมาที่ด้านบนเวทีตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะมารับกระเป๋าสุด exclusive กระเป๋านี้เดี๋ยวน้องนันจะเซ็นลายเซ็นให้ด้วย คนแรกนะขอเรียนเชิญค่ะ คุณแม่ ชื่นกมลอุ้ย แม่ถามหนูว่า แม่จะได้ขึ้นไหมนะ เรียนเชิญนะคะ คุณแม่ชื่นกมลจ้า นี่จ้าคุณแม่เชิญเลย แม่จ๋าแม่เห็นหุ่นตรงด้านหลังไหมขอท่านี้นะ <laughs> เชิญค่ะคุณแม่ เดี๋ยวเรา มีกระเป๋านะคะ เดี๋ยวให้น้องเซ็นให้ เอาแบ
เอาแบบไหนครับแม่
บนี้เหรอพี่ มาเลยพี่มา โอ้โหเขาเซ็นอะไรกันนะ เอ๊ exclusive สุดๆเลยนะเนี่ย อ่ะถ่ายรูปคู่ซะหน่อย อ่ะถ่ายรูปคู่ว้าโอ้โห โอ้โห บอกแล้ว บอกแล้ว exclusive สุดๆยินดีด้วยนะคะ คุณแม่ชื่นกมลนะคะ วันนี้ไม่ใช่แค่ชื่อที่ชื่นกมลอย่างเดียวนะคะ ชื่นใจด้วย <laughs> ต่อมาค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณแม่ดารณี เอาแล้ว เมื่อกี้นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอาการคนเขิน คนเขินก็จะเป็นแบบนี้แหละ แม่เล็ก แม่เล็กขอท่าแบบนี้นะ แบบนี้ <laughs> โอ้โห เนี่ยดูอาการคนเขินด้วย อ่ะแม่จ๋าหันขวาหน่อย เออ โอ้โหรอยยิ้มความมีความสุขนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ แม่เล็กด้วยนะ โอเค รูปคู่ไปแล้วต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญ คุณเรไร คุณเรไรค่ะ คุณเรไรอยู่ไหนนะ เมื่อกี้นี้อยู่ด้านหน้าตรงนี้มีไหม คุณเรไรอยู่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคนต่อไปก่อนนะคะ คุณมณีรัตน์ค่ะ เชิญค่ะ มีป้ายไฟด้วย นี่คือยอดซื้อสูงสุดนะคะ 5 ท่านแรก เชิญค่ะ exclusive สุดๆ หนูบอกแล้วอยู่กับซาบีน่า มีแต่สะใภ้เฮ้ เซอร์ไพรส์นะคะ แม่ไม่แก้กันเลยนะ อยากเป็นสะใภ้หรืออยากเป็นเซอร์ไพรส์คะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แม่บอกเซอร์ไพรส์ลูกแม่แม่ไม่ให้ใครจีบ <laughs> ต่อไปนะคะ คุณรัตนา คุณรัตนา เชิญจ้า อาเชิญจ้า ว้าว เอาว้าวก้าวซ้ายก้าวขวา โหยเนี่ย แม่รู้ไหม ตื่นเต้นตลอดเวลา ขอบพระคุณนะคะ แม่รัตนานะคะ ขอบคุณค่ะอ่ะ มา เดี๋ยวหนูมีเซอร์ไพรส์อีกแล้วหุยอยู่กับหนูก็ตื่นเต้นตลอด อยู่กับซาบีน่าก็ตื่นเต้นตลอด เดี๋ยวเรานะคะ จะมีการจับรางวัลที่หนูบอกไว้ว่า เราจะมีของขวัญสุด exclusive อีกหนึ่งอย่างนั่นคือ ป้ายนี้เลย สวัสดีครับน้องนัน
อันนี้เอากลับยังไงครับเนี่ย
ไหนน้องนันลองยืนได้ไหมใกล้เคียงตัวเนี่ยความสูงอะ
พอดีครับ
ความสูงใกล้เคียงเลยนะเดี๋ยวลองทำท่าแบบนี้ได้ไหมครับนันแต่ลองทำท่าประมาณนี้จับเสื้อแบบนี้
เอากันดีครับ เสื้อก็ตัวเดียวกัน
ใช่ใช่
อะไรมันจะเหมาะครับ
ใช่ไหม ชัดเลยเดี๋ยวจะให้น้องนันนะครับ
ครับ
จับผู้โชคดีหนึ่งท่านและเดี๋ยวให้เซ็นลงบนป้ายด้วย
โอเค โอเค
โอเคโอเคอ่ะน้องนันครับ รบกวนนะครับโคเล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  โคเลโคเล
อันนี้มันจะเอากลับยังไงครับประเด็น
ความรู้สึกพอขยับปุ๊บป้ายขยับตามเหมือนมีนันขยับตามตลอดเวลามาแล้วค่ะ เอาละค่ะ คนนี้ มีในชื่อนะมีออ่างแม่ รู้เลยเหรอ <laughs> แม่หนูยังไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะบอกแค่ชื่อรู้เลยเหรอคุณ อาพรทัมเบิร์ก คุณอาพรเชิญจ้าโอ้โห
ขอบคุณครับ
นี่ครับผม
อันนี้สามารถเอาแบบแบกครึ่งเดียวไหมครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
แม่เอารถอะไรมาครับแม่เอารถเก๋งมาครับ ตายแล้วเป็น เอาใส่รถไปโอ้โห
แม่ขับมอเตอร์ไซค์มาด้วยเหรอ เดี๋ยววันนี้แม่มีน้องนันซ้อน
อันนี้เสร็จตรงไหนอะ ตรงไหนครับเสร็จตรงไหนมาพี่ครับ
เซ็นตรงไหนก็ได้ครับ โอ้ย สุดยอด
ขอบคุณครับโอ้ได้แหวนด้วยเอาขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับ
โอ้ยเนี่ยเขาได้ของใหญ่นะ ได้ป้ายเลยนะ อายิ้มเยอะๆจ้ะแม่จ๋า ซาบีน่าจัดให้ขนาดนี้อายิ้มหน่อยโอ้ย
แม่เอาป้ายไปด้วยครับ
อันนี้ แม่พอกอดปุ๊บลืมป้ายเลยนะแม่นะ คุณพี่คะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณพี่เรไรนะคะคุณพี่เรไรเชิญค่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี้คุณพี่ได้ยอดซื้อสูงสุด5คนขอเรียนเชิญบนเวทีนะคะ มาเดี๋ยวหนูพาขึ้นไปพร้อมกับกระเป๋านี้เลย คุณพี่เรไรแอบไปช้อปปิ้งอ่ะเกาะมาเลยค่ะมาเลยค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะแดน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 นี่ครับโอเคค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปคู่นะคะ โอเคมองกล้องนะจ๊ะ สุดยอดในความฟินเลยวันนี้ เดี๋ยวกิจกรรม มีอีกนะหนูบอกแล้วนะวันนี้น้องร้องหลายเพลงมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่แม่รอเลยนะวันนี้ได้ข่าวว่า น้องนันจะร้องถึงเที่ยงคืนใช่ไหมครับ
ครับพี่อยู่กับผมไหมครับ ถ้าพี่อยู่ผมก็ร้องครับ
เดี๋ยวพี่เป็นแดนเซอร์ให้
ครับ
น้องถามว่าอยู่ไหมแม่ เอาแม่รถแท็กซี่ที่เราดิวเข้ามา ทำไงอะเลิกเที่ยงคืนอะ
อืม
หยอกแม่เดี๋ยววันนี้อยู่ได้อยู่แล้วลูกอยู่ได้ไหมล่ะ
ครับผม อยู่ได้ครับ อยู่ไหมครับ
ลูกบอกว่า
อยู่ได้สัก 2 ชั่วโมงพอแล้วมั้ง
ลูกอ่ะจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีแม่
ใช่แม่โอ้ ขอบคุณมากเลยครับที่พูดแทนผมอะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเซอร์ไพรส์ต่อมาขาดอะไรหนึ่งอย่างอะคุณแม่ เล่นเกม เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาลุ้นกันนี่เมื่อกี้นี้หนูขออนุญาตนะคะ รายชื่อที่เมื่อกี้นี้เรามีการประกาศไปหนูขอใส่เข้าไปด้วย จะได้ลุ้นกันทุกคนได้แล้วได้อีกแบบนี้ครับน้องนันครับเดี๋ยวเราจะจับรายชื่อผู้โช